สวัสดีครับ ผมนายทัพพสาร อาศนะ รหัสนักศึกษา 5501001631010 ครับ คลิปนี้ผมจะมาทำสปริงนะครับ เริ่มกันเลยครับ แล้วก็สร้างไฟล์ชิ้นงานนะครับ ขึ้นมาเป็นแบบ part นะครับ แล้วก็เริ่มสเก็ตที่ top plane นะครับ เป็น normal to แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมานะครับ 28 มิลลิเมตร ต่อไปก็ sketch front plane นะครับ ก็กลับไปที่ top plane นะครับ ต่อไปเราจะสร้างเส้นสปริงขึ้นมานะครับ แล้วก็ insert นะครับ เราต้องออกจากฟังก์ชัน sketch ก่อนนะครับ แล้วก็กด insert curve นะครับ แล้วก็ helix นะครับ เราเลือกวงกลมนะครับ เราเปลี่ยนเป็น height and revolution นะครับ ก็คือความสูงแล้วก็จำนวนรอบของสปริงนะครับ เรากดความสูงเป็น 70 แล้วก็ช่อง revolution ก็ 5 รอบครับ ส่วนมุมก็เริ่มที่ 135 นะครับ กดตกลงนะครับ เราก็จะได้สปริงขึ้นมานะครับ เส้นสปริงนะครับ ต่อไปเราจะทำให้เส้นมีความหนานะครับ แล้วก็ต้องสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สร้างแผ่นที่จุดปลายนะครับ ก็ insert แล้วก็สร้างแผ่นขึ้นมา ไปที่จุดปลายนะครับ จุดอ้างอิง แล้วก็ผมจะใช้เส้นตรงนี้นะครับ เป็นจุดอ้างอิงของแผ่นนะครับ โอเค ต่อไปก็สเก็ตโปรไฟล์นะครับ แล้วก็วาดวงกลมไปที่จุดปลายล่างนะครับ ก็ใส่ขนาด diameter เป็น 5 มิลลิเมตรนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ จะทำการ ทำให้เส้นสปริงมีความหนานะครับ แล้วก็กดที่ sweep นะครับ ต้องออกจากฟังก์ชันก่อนนะ กดที่ sweep นะครับ แล้วก็เลือกโปรไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ ก็คือวงกลมเล็กนะครับ แล้วก็เลือกเส้นของ สปริงนะครับ กดตกลงนะครับ ก็จะได้สปริงคร่าวๆขึ้นมาครับ ต่อไปเราก็จะทำให้สปริงนะครับ ฐานของสปริงนะครับ ราบเรียบกับ ระนาบนะครับ เราก็ เริ่มด้วยการ ใช้ตรงนี้นะครับ สเก็ตนะครับ เปลี่ยนเส้นขอบให้เป็นภาพสเก็ตนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง revolve นะครับ ก็เลือกที่ แกนตรงนี้ของเรานะครับ แกน center line ที่เราสร้างขึ้นมาเริ่มแรกครับ แล้วก็เลือกมุม เป็น 270 องศานะครับ แล้วกดตกลงครับ ด้านบนก็ทำเช่นกันนะครับ กดที่ หน้าตัดแล้วก็กดสเก็ตนะครับ แล้วกด convert entity นะครับ คือเปลี่ยนขอบให้เป็น ภาพสเก็ตนะครับ แล้วเราก็ revolve นะครับ เหมือนกันนะครับ เลือกที่แกน ปรับมุมเป็น 270 องศานะครับ ครับ แล้วก็จะได้สปริงที่ มีด้านบนและด้านล่างอยู่ มีพื้น ราบเรียบนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ